เดือนตุลาคมเนี่ยครับจะเป็นเดือนที่หลายๆสิ่งหลายอย่างจะเป็นจุดที่มันสิ้นสุดและมันก็จะเป็นจุดที่จะเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใน chapter ต่อไปของเรา นะครับมีใครเคยได้ยินทฤษฎีนี้บ้างหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของมีหมอคุณไพ่ยิปซีนะครับนอกจากที่จะมาเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยครับผมเราก็จะมาดูกันอีกด้วยนะครับว่าในเดือนตุลาคมนะครับ ชีวิตของเราจะเป็นยังไงมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันสิ้นสุดไหมมันมีอะไรบางอย่างที่มันต้องเริ่มต้นหรือเปล่า มีทฤษฎีเนี่ยที่เขาบอกกันมานะครับว่าเดือนตุลาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่ถ้าเราสังเกตนะครับจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยอาจจะเป็นของประเทศอาจจะเป็นของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวเราลองสังเกตดูนะครับ นะซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดือนตุลาคมมากๆมันเหมือนเป็นเดือนที่มันมีอะไรหลายอย่าง ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเดือนที่มันเป็นประตูเริ่มต้นสู่การเริ่มต้นใหม่ในช่วงปีใหม่ แต่ในหลายๆครั้งจุดเปลี่ยนหลายๆอย่างในชีวิตมันจะเริ่มต้นที่เดือนตุลาลองสังเกตดูมีใครบ้างครับผมที่ ได้ยินทฤษฎีนี้มาแล้วลองกลับไปสังเกตตัวเองว่าเฮ้ย เออว่ะหลายๆอย่างในชีวิตของเราถ้าสมมตินับกลับไปอ่ะจุดเริ่มต้นมันเริ่มจากเดือนตุลาส่งผลให้เดือนถัดไปหรืออะไรบางอย่างถัดไปเนี่ยมันเกิดขึ้นเรื่องราวเหล่านั้นขึ้น มีใครบ้างนะครับอย่าลืมเล่าให้แล้วก็บอกให้ฟังด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมเราจะมาดูกันว่าในเดือนตุลาคมของคุณเองนะครับจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับคุณแล้วเรื่องที่จะเกิดขึ้นจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือจะเป็นจุดจบหรือยังไงนะครับมาตั้งจิตอธิษฐานตรงนี้กันนะครับผมเราเลือกไพ่กองที่เรียกเราได้เลยไพ่กองที่1กองที่2และกองที่3ไพ่กองไหนเรียกเราบอกผมที นะครับไพ่กองไหนเรียกนะครับบอกได้เลย คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับนะส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกดูดวงส่วนตัวมันเป็นจุดเริ่มต้นของเดือนตุลาเนาะคือเดือนตุลามันจะเป็นเดือนที่ เข้าสู่หน้าหนาวนั่นแหละครับปลายฝนต้นหนาวแล้วมันจะเป็นเดือน3เดือนสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มต้นปีใหม่อีกครั้งใครอยากที่จะดูชะตาชีวิตใครอยากที่จะเตรียม plan อะไรบางอย่างที่จะเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าหรือก่อนสิ้นปีก็สามารถทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้คนที่มาดูผมในคลิปเนี่ยมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ผมเชื่อว่าคุณอยากที่จะคุยกับผม มันเหมือนกับ เท่านี้กำลังค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ผมเองอาจจะได้รับหน้าที่ในการที่จะมาบอกเล่าอะไรบางอย่างให้คุณฟังนะครับทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะครับผมนะ แอดไปบ้านเขียวกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้หรือว่าจะแอดมาตรงนี้ก็ได้นะครับ เอาละมา เรามาดูให้กันนะครับในเดือนตุลาคมนะครับจะมีอะไรบางอย่างที่บอกคุณมาดู ไพ่กองที่1เนี่ยเป็นไพ่ The Empress ขึ้นมาจริงๆเป็นไพ่ที่ดีนะครับไพ่ที่ดีมากๆหน้าไพ่ขึ้นมาเนี่ยมีพลังงานของพระแม่ลักษมีพลังงานที่เกี่ยวกับความรักอะไรบางอย่างที่คุณกำลังร้องขอหรือไปร้องขอพลังงานนี้ครับอาจจะทำให้คุณได้สำเร็จหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะแต่ผมต้องขอดูคำอธิบาย3ใบนี้ก่อน Wheel of Fortune มีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณความเป็นอิสระและ หน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ครับคุณกำลังจะได้พบเจอความรักที่ดีครับความรักที่ดีของคุณจะทำให้คุณรู้สึกเป็นอิสระและก้าวสู่ในอนาคตในขณะเดียวกันในบางสิ่งที่จบก็คือความลับในหัวใจ เรื่องราวของมือที่สามเรื่องราวของความรักที่เป็นความลับ มีโอกาสที่จะถูกเคลียร์ออกไปแล้วคุณจะพบเจอคนใหม่บางสิ่งบางอย่างที่เป็นปัญหาคาราคาซังในที่สุดคุณจะปล่อยวางมันได้และคุณจะได้พบเจอความรักที่เป็นของคุณสักทีเพราะมีหน้าไพ่ของพลังงานของพระแม่ลักษมีขึ้นมา Wheel of Fortune และ The Fool ขึ้นมาด้วยเหตุผลเดียวเลยครับ Wheel of Fortune อนาคตแห่งกงล้อชะตากำลังหมุนไปนะครับ The Fool ความเป็นอิสระที่คุณสามารถจะใช้ได้ไพ่เจ็ดดาบไพ่เจ็ดดาบที่เปรียบเสมือนเรื่องราวของความลับอะไรบางอย่างที่ถูกหลบซ่อนหรือปิดไว้ซึ่งมีพลังงานพระแม่ขึ้นมากำกับอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะจบและเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ แต่ก็สงสัยใช่ไหมว่ามันจะดีขึ้นได้ยังไงเรายังมองไม่เห็นทางยังไม่เห็นภาพอะไรเลยผมเข้าใจครับในช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงมันเหมือนน้ำลดออกจากสระแล้วครับเราไม่รู้หรอกครับว่าน้ำในสระมันค่อยๆลดหายไป นะครับเรานั่งจ้องมันแค่ไหนเรามองไม่ออกครับแต่ขณะที่เรามองไม่ออกน้ำมันกำลังลดลงหรือน้ำกำลังเพิ่มขึ้นเราไม่รู้เลย ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณเช่นเดียวกันมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับ เอาละไพ่กองที่2มาดูกันไพ่อยากบอกอะไร Temperance บางสิ่งบางอย่างวนเวียนกลับไปกลับมาความรู้สึกที่มันวนอยู่ในเหมือนลูปซ้ำๆความเจ็บปวดซ้ำๆอะไรบางอย่างเดิมๆของคุณซ้ำๆต้องมาดูกันTemperance มันคือการโยกกลับไปกลับมาสองเหรียญคือไพ่ที่มันหมุนวนกลับไปกลับมาไม่มีที่สิ้นสุด ไพ่ราชินีถ้วยภาวะอารมณ์ของเรา ต้องบอกแบบนี้ครับในส่วนที่มันเกิดขึ้นแล้วมันกำลังจะจบคืออารมณ์ที่คุณแบกเอาไว้และปัญหาที่คุณแบกอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการงานอะไรบางอย่างของคุณเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ได้ไหมได้ครับคนเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆวนย้อนกลับมาแล้วมันเป็นปัญหาที่มันแก้ไขไม่ได้คุณแบกเรื่องนี้มานาน ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกผมในตอนนี้คือภาวะอารมณ์ของคุณที่ไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งได้ ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ภายนอกคุณดูเหมือนใจเย็นและควบคุมได้แต่ภายในใจของคุณคุณรู้สึกเหนื่อยท้อละล้า มากๆคุณไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคุณต้องแบกสิ่งเหล่านี้คุณไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคุณจะต้องทำสิ่งเหล่านี้คุณไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ คุณหาคำตอบในชีวิตของคุณไม่เจอเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกเก็บอยู่ในภาวะอารมณ์เล็กๆของคุณจนที่คุณ รู้สึกเหนื่อยกลัวกังวลและเจ็บปวดแต่คุณก็ทำอะไรมันไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนที่มันจบ หรือในส่วนที่มันกำลังเป็นไปอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะอารมณ์และเรื่องที่คุณกำลังแบกอยู่ อาจจะถูกเคลียร์และจัดการ แต่มันยากจังเลยครับตรงที่ว่าในวังวนที่มันถูกเคลียร์และจัดการคุณเองยังเป็นคนที่ทำให้วังวนนั้นยังคงมีอยู่นะครับ อ่ะต่อไปไพ่กองสุดท้ายไพ่กองที่3ใครเลือกไว้อะไรยังไงมาดูกันนะครับ ไพ่ชุบ เด็กถือถ้วยบางสิ่งบางอย่างที่คุณถือไว้และยังคงเป็นปัญหาที่คาใจคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันดีใจที่ได้ถือไว้แต่ใจของคุณรู้สึกมันเป็นปัญหา Devil ไม่ยอมปล่อยจริงด้วย The Moon ความเศร้าและไพ่ คนได้ไพ่กองนี้นี่คือ ผมอยากถามว่าเป็นอะไรครับ บางสิ่งบางอย่างที่คุณถือไว้มันทำให้คุณอึดอัด อึดอัดด้วยตัวคุณเอง เหนื่อยด้วยตัวคุณเองเศร้าด้วยตัวคุณเองคุณจะเสแสร้งบอกว่ามันเป็นว่ามันไม่เป็นไรเลยมันไม่ได้ ต่อให้คุณพยายามยังไงคุณก็ต้องสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือต้องยอมรับกับตัวเองอะครับในใจจริงๆสิว่าวันนี้เราเศร้ามากๆเราเหนื่อยมากๆเราอึดอัดมาก เราอึดอัดกับความรู้สึกอะไรบางอย่างของเรามากๆภายนอกรู้ว่าเอ้ยไม่เป็นไรเราโอเค เรายังไปต่อเรายังไปไหวแต่ใจของคุณมันเหนื่อยและล้ามากๆจริงๆถ้าวันนี้คุณไปพบจิตแพทย์อะจิตแพทย์แนะนำว่าคุณเองอาจจะมีภาวะซึมเศร้าอะไรบางอย่างด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นใน part หรือในแบบที่เกิดขึ้นหรือความรู้สึกในแบบที่เกิดขึ้นมันเกิดจากดาบของเราเองที่ปักลงมาล้อมเป็นคอกแล้วเราตัดสินใจที่จะอยู่ในดาบนั้นไม่กล้าที่จะออกมา คุณกลัวที่จะออกมาจากความรู้สึกที่มันทุกข์กังวล บางสิ่งบางอย่างที่มันอึดอัดคุณกลัวว่าคุณก้าวออกมาแล้วทุกอย่างมันจะพังทลายคุณกลัวว่าคุณก้าวออกมาแล้วมันคุณจะกลายเป็นคนผิด อย่ากลัวที่จะทำอะไรเลยครับอย่ากลัวที่จะก้าวออกมา วันนี้ถ้าสมมติว่าคุณทำผิดขึ้นมาจงจำไว้ว่าคุณยังเป็นมนุษย์คนหนึ่ง มนุษย์ ประกอบไปด้วยความไม่สมบูรณ์ถ้าวันนี้คุณจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และมีความถูกต้องตลอดเวลาคุณเองอาจจะไม่ใช่มนุษย์ เพราะในสิ่งที่คุณทำอยู่ครับที่คุณรู้สึกว่าฉันพยายามที่จะไม่ทำผิดแล้วมันทำให้คุณเจ็บปวด อันนั้นคือเรื่องที่คุณทำผิดอยู่ครับ ในชีวิตคุณก็กำลังทำผิดอยู่แล้วอะครับงั้นทำไมถึงไม่ลองทำผิดในอีกรูปแบบหนึ่งล่ะครับบางทีมันอาจจะช่วยให้ชีวิต ดีขึ้นกว่านี้หรือความรู้สึกมีความรู้สึกดีขึ้นกว่านี้ ถ้าใช่สรุปง่ายๆเลยความสัมพันธ์ที่คุณถือไว้ไม่ได้ทำให้คุณมีความรู้สึกดีขึ้น อยากให้คุณคิดและตัดสินใจด้วยตัวคุณเองนะครับ เป็นกำลังใจสำหรับไพ่ทั้งหมด3กองนะเอ๊ะทำไมเดือนตุลานี้มันค่อนข้างหนักจังเลย นะครับใครที่อยากจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือทักมาก็ติดต่อได้เลยนะครับกด add ไลน์ได้เลยเอ้ยเขาไม่ให้พูดคำนี้กดบ้านเขียวได้เลยกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่า add ID มาก็ได้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมในเดือนตุลาคมนะ